ำช่วงที่ถ่ายได้เลยครับว่า ช่วงคิวแรกๆเลยผมแบบมันจะมีซีนที่ผมเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมก็ concern ว่าถามพี่มุ้ยว่า มันจะดีไหมวะมันจะดีไหม มันจะ มันจะทุกคนจะชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ พี่มุ้ยก็ยืนยันคำเดิมครับว่า เชื่อพี่ มันจะออกมาดีมากแน่ๆ เอ่อจนทำให้วันนั้นผมแบบ อยากจะกระเตื้องตัวเองอะแบบว่า อยากจะทำการบ้านมากขึ้นต่อให้แบบว่า จะไม่ค่อยมีเวลาก็ตามแต่ก็จะ ทำไปทำตลอดตลอดตลอดอะไรเงี้ย work hard กับมัน แล้ว จน มาถึงในช่วงที่เอ่อ ซีรีส์ on นี่แหละครับก็ ทุกคนน่าจะรู้ว่าผมโดนอะไรบ้างนะครับก็ อาจจะไม่กล่าวถึงแต่ว่า ก็ ขอบคุณทุกคนที่ คอย support ตลอดนะครับ ขอบคุณที่คอยติคอยชมทุกอย่างว่า ผมทำไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้อะไรเงี้ยก็
ไม่จริงเว้ยแกไม่เคยไม่ดี
ผมจะเก็บ ไปพัฒนาแน่นอนแล้วก็ ซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนตั้งใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองแล้วก็ พี่ๆเบื้องหลังทั้งหลายนะครับ เสียงแครก ครับ
โอ้โห
ก็
ผมกันไม่ไหวแล้วไอ้หง
ขอบคุณ
หันไปขำแล้วหง ไอ้หงใจเย็นลูก
เอ่อ ขอบคุณพีเอสเหมือนกัน ครับ เรา ดีพอกันเยอะมาก ที่จะ สนิทกัน เออเราคุยกันเยอะมากจริงๆครับแบบว่าคือเราไม่เคยมีปัญหากันนะเราไม่เคยทะเลาะกันเลยแต่ว่า สิ่งสิ่งอื่นที่ทำให้เราต้องมาคุยกันต้องมา แทบจะแบบ ผิดใจกันอะไรเงี้ย ซึ่ง บางทีก็แอบจะมีแบบว่า
หงทำหน้าอะไรของหงวะเนี่ย
แยกทางกันแล้ว แต่ว่าก็ ผมก็บอกพี่พี่เพียรว่า เออ ขออย่างหนึ่งได้ไหม สำเร็จไปด้วยกันนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
หงเมาแฟตเวอร์
ไม่ไปไหน
หงมันเมาอะเขากำลังเศร้าแกอย่าเมาดิ
รักพี่นะ
เฮ้ยแล้วทุกคนทำหน้ายายหงไม่รู้จะโฟกัส williamest หรือหง
ครับก็ ส่งขอส่งขอไปเลย ขอส่ง ตัวละครเทมโปนะครับ และ เจมิลันเปเปอร์นาโนนะครับอืม ส่งกลับนิยายนะครับ หวังว่าตัวละครอีกคนนะครับ และซีรีส์เทมโปในเรื่องนะครับจะมีความสุขนะครับ และ เทมโปจบแล้วนะครับแต่ว่า williamest ยังไม่จบนะครับ
เอ็นร้องไห้เลยอ่ะโอ้โห
มากอดลมหน่อยดีกว่ากอดลมหน่อยดีกว่า
โอ้
กอดลมหน่อย
โทษทีทิชชู่หมดแล้ว
ทิชชู่หมดเลยอ๋อหาทิชชู่อยู่
เก่งมากเก่งมาก
เออ
โอโอนะ
เขาใหญ่หง
โอโอ
อ่ะไหนขอเสียงดังๆให้ThamePo Series หน่อยได้ป่ะ
ครับ มาเราเปลี่ยน mood